ตอนที่ 2828 เดิมพันบนพื้นฐานของทักษะ มีประโยชน์ไหมที่จะจัดการกับดาบของพระเจ้าเล่มนี้แฮนเซนคิด และฟูจิแต่ก็ถูกเรียกตัวเขามา และต่อยเขาไป ที่ดาบของพระเจ้า ดาบของพระเจ้าไม่ได้รับความเสียหาย แต่ปีศาจที่อยู่บนนั้นถูกสาดด้วยเถาวัลย์เลือด หัวใจของแฮนเซนมีความสุข มันมีประโยชน์จริงๆ สิ่งนี้คือพระเจ้า หรือผมของฟูจิตานั้นน่าหลงไหล และการชกหมัดหนึ่งหมัด และหมัดอีกหมัดใส่ดอกบัว และปีศาจดอกบัวกำลังทุบตี และบิน และไม่มีพลังที่จะต่อสู้กลับ ดาบของพระเจ้าพ่ายแพ้ไปแล้ว ตอนนี้มันถูกโจมตีโดยเถาวัลย์เลือดของดาบเริ่มอ่อนลง และอ่อนแอลง ในตอนท้ายเปลวไฟสีเลือดถูกทำลายโดยเถาวัลย์อย่างสมบูรณ์ และดาบของพระเจ้าก็หรี่ลงทันทีเช่นสูญเสีย การควบคุมโดยทั่วไปตกลงสู่พื้น แฮนเซนบินไปหาดาบของพระเจ้า และหยิบมันขึ้นมาจากพื้น เขาพบว่าดาบของพระเจ้าหมดลมหายใจเหมือนกับดาบคมธรรมดา จับปลายดาบคมด้วยมือทั้งสองฉันพยายามหักดาบอย่างหนัก แต่ก็ทำไม่ได้ ดาบนั้นแข็งเหมือนเดิม แต่ไม่มีลมปราณจิตวิญญาณ ฉันไม่ได้ยินคำสั่งตามล่าดังนั้นจึงไม่ควรฆ่า หานเซินหลงระเริงอยู่ครู่หนึ่ง และหยิบดาบของพระเจ้าเข้าไปในหอคอยแห่งเทพเจ้า และปราบปรามมัน เฮ้ยปล่อยกูจะพาไปดูไผ่เหงา แฮนเซนมาที่หน้าหลานชาย และพูดว่า พี่รู้จักพี่ไหม เด็กคนแรกคือสวัสดีเขามองเล็กน้อยแล้วส่ายหัวแล้วพูดว่า ไปกันเถอะฉันไปกับคุณไม่ได้ ดาบของพระเจ้าถูกข้าเหน็บไว้แล้วเจ้ามีเรื่องอื่นอีกไหม หานเซินเห็นรูปลักษณ์ของหลานชาย และรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน ฉันเซ็นสัญญากับพระเจ้าฉันออกจากที่นี่ไม่ได้มิฉะนั้นฉันจะทำร้ายน้องชายของฉัน เด็กส่ายหัว และพูดว่าเซ็นอะไรแฮนเซนถามพร้อมกับขมวดคิ้ว หลานชายส่ายหัวอีกครั้ง พูดไม่ได้ถ้าพูดไปพี่ชายจะตกอยู่ในอันตราย หานเซินรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องน่าอึดอัด ถ้าเขาเปลี่ยนมันแม้ว่าเขาจะเดาว่ามันอาจจะเป็นการหลอกลวงเขาก็จะไม่เอาคนที่ตัวเองรักไปเสี่ยงก่อนที่เขาจะได้รับการยืนยัน 100% ฉันไม่ได้บังคับให้คุณไปกับฉัน แต่ตอนนี้ดาบของพระเจ้าถูกฉันเหน็บไว้แล้วจะปล่อยคุณไปไหม แฮนเซนมองไปที่หลานชาย หลานชายกัดริมฝีปากของเธอ และไม่พูดเห็นได้ชัดว่าเธอไม่แน่ใจแบบนี้คุณบอกฉันว่าอยู่ที่ไหนฉันจะดูว่ามีวิธีใดที่จะแก้ปัญหาพระเจ้าด้วยกันแฮนเซนพูดต่อ หากเซ็นสัญญากับคนหูหนวกอย่างเทพอสูรก็อาจจะแก้เขาด้วยกัน และปล่อยให้หลานชายหายป่วยอย่างสมบูรณ์ ใครจะรู้ว่าเด็กคนนั้นยังคงส่ายหัว ไปเถิดพระเจ้ามิใช่สิ่งที่เราจัดการได้เขามีอำนาจทุกอย่าง ดาบของพระเจ้ามีเหมือนกัน แต่ก็ถูกระงับโดยฉันเช่นกันมันเป็นไปไม่ได้ที่จะปราบปรามพระเจ้าแฮนเซนเกลี้ยกล่อมนั่นไม่เหมือนกันดาบของพระเจ้าก็แค่ดาบเป็นของเล่นของพระเจ้าจะเทียบกับพระเจ้าได้ยังไงพลังของพระเจ้าเป็นสิ่งที่เรานึกไม่ถึงเขาพูดใบหน้าของเขากลัวมันเหมือนกับการจดจำสิ่งที่น่ากลัวฉันยังไม่เคยลองไม่รู้จะทำยังไงถ้าพี่ชายของคุณอยู่ที่นี่เขาต้องหวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้งแฮนเซนหวังยืมไผ่เหงาสร้างความประทับใจให้หลานชายหลานชายแสดงสีที่ลังเลใจจริงใจจริงแต่ส่ายหน้าอย่างแน่วแน่ทันที ขอบคุณโปรดอย่าบอกพี่ชายของฉันเกี่ยวกับฉันออกไปดาบของพระเจ้ามีปัญหาพระเจ้าต้องมีความรู้สึกรอให้เขามาหลังจากมันสายไปแล้วมันสายไปแล้วเสียงของหลานชายเอ่ยประโยคสุดท้ายพร้อมกับเปลี่ยนน้ำเสียงเหมือนเปลี่ยนใครบางคนหน้าตาของหานเซินเปลี่ยนไปมากฉันเห็นว่ามีการถอนหายใจของแมงป่องเบาๆทั้งคนเหมือนอาบแสงในยามเช้าดวงตายังใสมากราวกับเครื่องจักรที่ไม่มีอารมณ์ฉันสามารถบุกเข้าไปในฟาร์มปศุสัตว์ของฉันและทำลายดาบของฉันได้คุณน่าสนใจมากหลานชายมองไปที่แฮนเซนด้วยความสนใจและกล่าวว่าการแสดงออกของเธอเหมือนราชาผู้สูงศักดิ์กำลังดูละครสัตว์ที่น่าสนใจ ตัวตลกคุณคือพระเจ้าแฮนเซนพูดอย่างเย็นชาใส่หลานชายทันใดนั้นเขาก็รู้ว่าเขาคืออะไรแต่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดว่ามันคืออะไร ใช่ฉันคือพระเจ้าหลานชายพยักหน้าด้วยรอยยิ้มและสายตาของเขายังคงมองไปที่แฮนเซนและถามว่าคุณชื่ออะไรสิ่งมีชีวิตชนิดใดเหรียญทองคนแฮนเซนตอบ ใครจะรู้ว่าหลานชายได้แต่ส่ายหัว คุณไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์เผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่เหมือนคุณคุณเป็นคนที่แตกต่างออกไปแฮนเซนรู้สึกช็อกทันทีสิ่งมีชีวิตในจักรวาลใหญ่แทบไม่รู้จักการดำรงอยู่ของมนุษย์สิ่งที่เรียกว่านี้ไม่เพียงแต่รู้ถึงการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่ยังชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์เห็นได้ชัดว่าเป็นปัญหามากรู้ได้ยังไงว่าฉันไม่ใช่มนุษย์แฮนเซนถามไม่ทำไมเขาพูดต่อเรียกว่าอะไรครับแฮนเซนถามมันคือพระเจ้าเขาตอบว่า พระเจ้าไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรที่เหมือนกับพระเจ้าที่ไม่มีพระเจ้าแห่งสวรรค์หมายเลขของคุณคืออะไรแฮนเซนยังคงถามต่อไป คุณรู้ดีไม่น่าแปลกใจเลยที่มันสามารถทำลายดาบของฉันได้ พระเจ้ายิ้มและพูดว่า แต่ฉันไม่มีพระเจ้าคุณสามารถเรียกฉันว่าพระเจ้าได้ พระเจ้าพูดต่อไปโดยไม่รอให้แฮนเซนถามอีก พระเจ้าพูดต่อไปว่า คุณทำลายวิญญาณดาบของฉันฉันดูแลคุณไม่ได้คุณต้องการเอาหลานชายของคุณไปฉันทำได้ตามที่คุณต้องการแต่โลกนี้ยุติธรรมคุณได้มากคุณควรจ่ายบางอย่างเพื่อความเป็นธรรมใช่ไหมเปล่าทำไมต้องจ่ายของที่ขโมยมาล่ะแฮนเซนยิ้มกว้าง พระเจ้าเหลือบมองเล็กน้อยแล้วหัวเราะและพูดว่า เอาละสิ่งที่คุณต้องคว้าทำไมคุณต้องจ่ายฉันเป็นเหมือนคุณมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นมันเป็นเรื่องยากที่จะได้พบคุณสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่น่าสนใจฉันให้โอกาสคุณเรามาเดิมพันกันเถอะตราบใดที่คุณสามารถชนะฉันได้คุณไม่เพียงแต่จากไปโดยไม่มีการสูญเสียใดๆแต่ยังเอาหลานชายของคุณไปด้วยถ้าฉันหายไปแฮนเซนขมวดคิ้วคุณแพ้คุณน่าสนใจมากฉันไม่เต็มใจที่จะให้คุณตายหลังจากปล่อยใจไปชั่วขณะพระเจ้าพูดต่อไป คุณมาที่นี่เพื่อรับงานของหลานชายกินดาบของพระเจ้าเป็นเวลา100 ปีมันไม่ยุติธรรมฉันชนะคุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลยฉันเสียเวลาไปเป็นร้อยปีเมื่อฉันแพ้ทำไมฉันต้องเล่นการพนันที่ไม่ยุติธรรมกับคุณแฮนเซนกล่าวด้วยรอยยิ้ม เพราะนี่คือการพนันของฉันกับคุณด้วย พระเจ้าพูดด้วยรอยยิ้มฮันเซนแค่อยากจะบอกว่าฉันจะไม่พนันเลยว่าคุณจะบอกฉันได้อย่างไรแต่คำพูดนั้นยังไม่ได้ถูกส่งออกไปแฮนเซนตกใจเมื่อพบว่าภายใต้การจับตามองของพระเจ้ามือของเขาไม่ฟังเขาคว้าคอของเขาและเสียชีวิตข้างในเขากำลังจะหายใจไม่ออกและความคิดและความแข็งแกร่งทางศิลปะของแฮนเซนไม่สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้อย่างสมบูรณ์ภายในทะเลวิญญาณเกราะคริสตัลสีดำได้ควบแน่นลมปราณอย่างสมบูรณ์ราวกับว่าไม่มีทั่วไปไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพยายามลงคลิปเร็วๆค่ะ สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้ได้ตามเลขบัญชีใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ